I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
วันนี้ค่ะจะไปขึ้น
We
กระเช้า
กระเช้าลอยฟ้า
heroes
เพื่อไปชมบรรยากาศบนยอดเขาค่ะ แล้วก็ไปหาอะไรทานข้างบนนะคะ
ชอบกินนะ
แน่นอน เรื่องกินเรื่องใหญ่
<laughs> มาแล้วกระเช้ามาแล้ว
กระเช้ากำลังมาแล้วค่ะ วันนี้วันนี้ทุกคนต้องมีหน้ากากนะคะ ไม่มีหน้ากากเขาไม่ให้ขึ้นค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว มีกระเช้า มาแล้ว เข้าตรงนี้อ่ะ
ไปค่ะ เราอยู่บนกระเช้าแล้วนะคะตอนนี้ กำลังออกเดินทางค่ะ สู่ยอดเขา
You don't like heights.
เราจะเห็นได้นะคะว่าเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว โอ้
During the
เอ็ม จี
Oh, you think so? You don't like heights.
เรากำลังเหมือนกับค่อยๆเลื่อนขึ้นสู่บนยอดเขา มันจะมีสายเคเบิลอยู่ข้างบน
Done this a
มันก็จะ หมุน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 ไปเรื่อยๆแล้วก็จะขึ้นสูงเรื่อยๆที่
Been doing this a couple of years.
เราจะเห็นวิว มุมสูงขึ้นเรื่อยๆ
That's a real gentleman right there. You see that
เห็นไหมคะ สวยมากเลย ด้านข้างเราก็เห็น ว้าว รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกดีนะคะ เราจะอยู่ข้างล่างเราเห็นว่า ว้าว เรากำลังเข้าขึ้นสู่ยอดเขานะคะ หน้าหนาวคนเล่นสกีเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก็สกีลง
ถือหน่อยเออพูดไปด้วย
ถ้าเป็นหน้าหนาวหิมะนะคะ เขาก็จะเปิดอยู่ แต่จะเป็นคนเล่นสกีก็จะสกีลงไป นะคะ เนี่ยค่ะ มาดูภูเขาของใน阿拉สก้านะคะ สวยไหมคะ สวยนะคะเนี่ย โอ้ย สวยจังเลย อืม เราขึ้นมาแล้วอีกลำหนึ่งก็ลงไป
I've been all around the
What? You talking to me? Well, I have no idea you're talking to me.
Huh?
Little chair one.
อ๋อ
ว้าวสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
เรากำลังขึ้นสู่ยอดเขาค่ะ
Uh, some wildlife, I see it right there.
สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ หูก็เริ่มจะอื้อแล้วนะคะตอนนี้ ว้าว
Yeah, that lady, that lady burned two thousand calories at ten five.
ว้าว ทะเลจะอยู่ทางโน้น อืม
I can, I can feel the tension in the wire.
ว้าว
Somebody works up there.
ว้าว ถ้าเดินขึ้นมานี่จะขนาดไหนเนี่ย คงเหนื่อยแน่ๆเลย บางคนเขาก็เดินลงเอากันนะ
โอ้มีถนนเดินด้วยนะดูสิ
บางคนเขาก็เดินลงเอาอะ
เขาแข็งแรงโอ้โห
แล้วเราก็ค่อยๆขึ้นสู่
Yeah, I was trying to go through security like that yesterday, and then carrying home food.
มีคนอยู่ข้างล่างเลยนะคะเนี่ย
Like, couldn't see nothing.
เขาไปเดินเล่นกันมั้งคุณ
ฮะ
เขาไปเดินเล่นกันมั้ง
นะฮะ
เขาคงไม่เดินลงไปหรอก มันไกล
Thank you.
มีหมาด้วย มันก็เป็นวิวชมวิว
นะ ชมวิวก่อนเออว้าว
เราอยู่บนบนเขานะคะ
เอาคุณถ่ายอันนี้ผมจะ
อยู่บนเขานะคะ
กล้อง
อยู่บนยอดเขาแล้วค่ะ ทะเลจะอยู่ทางโน้นนะคะ แล้วก็อ๋อมีทางเดินเล่นข้างล่างด้วย คุณจะกินอะไรคุณวัน กินอะไร เปลี่ยนบรรยากาศค่ะวันนี้มากินข้าวอยู่บนยอดดอย ดูวิวดูวิวสูงค่ะ ไม่งั้นมานานแล้วนะเนี่ยสวยดี ตรงนี้ก็จะเป็น จุด เป็นร้านขาย gift shop นะคะ แต่ว่ามันจะมีทางเดินรอบๆที่มองเห็นไกล เห็นวิวรอบๆได้ชัดเจนนะคะ ก็จะมาเดินรอบๆตรงร้าน gift shop ตรงยอดเขาเนี่ยนะคะ เต็มเลยดิ เดี๋ยวจะไปเดินดูข้างล่างด้วยนะคะ มาชมบรรยากาศบนยอดเขาค่ะ กินลมชมวิว สวยนะคะเนี่ย ช่างภาพก็จับ จับภาพไป วิวไหนสวยเขาก็ถ่ายไป กินอิ่มแล้วค่ะ หลังจากรับประทานอาหารอิ่มแล้วเราก็จะออกมาเดินเล่นกัน เราชมวิวรอบๆตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เราจะลงไปชมวิวข้างล่างค่ะ ไปด้วยกันนะคะ จะเห็นชายทะเลไหมคะ เราไปเดินเล่นกัน กระเช้าก็ขึ้นมาทางนั้นนะคะ นี่ค่ะ ว้าว นี่กำลังอยู่บนยอดเขากันนะคะเนี่ย ว้าว ต้นไฟวิดแถวนี้ก็ไม่เห็นมีดอกไม้เลย เห็นไหมเห็นวิวข้างล่าง คนเดินกันเต็มเลยข้างล่าง เขาเดินเล่นกัน แต่ระยะเหนื่อยเดินเดินไม่ไหว เอาแค่เล็กๆ รอบแถวๆนี้ก็พอละ ช่างภาพจะเก็บภาพไป เห็นไหมมันจะเป็นทางเดินเล็กๆ มาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปต่อ เห็นไหม ทางเดินเล็กๆ ฮะ เวลาเข้าไปแล้ว
อ๋อก็เจอไฟวิดแล้ว
เจอแล้ว แล้วก็ดอกใหม่ๆล้อมแหลม
ล้อมแหลมเหรอ
อืมล้อมแหลม
เนี่ยถึงต้นไฟวิดแล้วก็เดินกลับแล้ว
นี่ไงดอกยังอยู่
ก็บอกแล้วไงมีอยู่
มันไม่สวยอะปีนี้
นั่นสิ ล้อมล้อมแหลมแหลมยังไงก็ไม่รู้
มันไม่สวยแต่ก็โอเคอะได้ถ่ายกันมาละ
อ่าฮะ
สวยใช่ไหมคะ กลับ
ถ่ายรูปก่อน
ยังไม่ถ่ายเหรอ จะเดินรอบๆเขานะคะ ยังถ่ายรูปยังไม่เสร็จ ช่างภาพของเราก็
บุกมั่วไหม
หลายสิ่งหลายอย่าง ดูสิ แมลงเยอะเหลือเกิน ตอมไม่หยุดเลย ไป คราวหน้านะคะ ฟุ้ง และแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในกระเช้าแล้วนะคะ ช่างภาพเราก็อยู่ข้างใน รอเดินทางกลับแล้วค่ะ หลังจากเดินรอบเขาเหนื่อยนิดนึง ยังไม่ได้เดินลงไปข้างล่าง เพราะไม่ไหวเวลาเรามีน้อย นี่เป็น กระเช้าคันสุดท้ายของวันนี้แล้ว คราวหน้าต้องมาแต่เช้า ยังไม่ยังไม่เต็มอิ่มกับบรรยากาศ
Oh, that is that what that's
อ่าไปแล้วค่ะ
Over there, but also right there.
Just a little dip here as we try to find the tower.
I don't think I just keep it at nine.
ตกใจใหญ่
Yeah, yeah, that yeah, it can get serious, and then especially if uh, it starts to get a little bit dark on that, that dirt was like somewhat slippery in those places where it was wet.
Yeah. Yeah,
กำลังไปค่ะ
Twenty years ago, I was landing on that glacier up there. Those two glaciers up there were powdered ice. Flew for air helicopters. It's crazy. I mean, now after all these years, you see
Uh, three degrees?
No.
ไม่รู้ทำไมนะ อันหนึ่งลงอันหนึ่งต้องขึ้นใกล้ถึงแล้วค่ะ เรามาถึงข้างล่างในไม่ช้าแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะ สนุกมากค่ะวันนี้มากินอาหารบนยอดดอย On the top of mountain we have a dinner on the top of the mountain. Now we go home. มาแล้วค่ะกำลังลงมาแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ See you again next time.
I like her laugh. She's like,
ว้าว
Yeah.
Turkey girl.
อืม
ลุกลุกค่อยๆ slowly.
Slowly down.
Oh, yeah?
Huge.
ถึงบ้านแล้ว
Right out the back door here.
Water.
You need a few bucks for a shot, dude? Or?
Yeah, I appreciate it. Just get my backpack. And actually, I forgot it in Anchorage.
God bless you.
ต้องใส่หน้ากากนะคะ ไม่ใส่หน้ากากเขาไม่ให้ขึ้นค่ะ
I was going to forgot it.
Beautiful
Yeah.
dress.
Jack it up.
ก่อนปิดฉากกันกลับบ้านนะคะ เรามาเจอคุณหมี คุณหมีค่ะ วันนี้อาริยามาเจอคุณหมีค่ะ แข็งแรงมากหมีตัวนี้ทำด้วยเหล็กนะคะเนี่ยยังแข็งเลยดูสิยังแข็งเลย สบายไม่ทำร้ายเราฮะก็เลยแวะมาทักทายคุณหมีก่อนกลับบ้านค่ะ